สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันน้องหล่ามาเว้าสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ น้องหล่าครับ น้องหล่าคนฝันแม่นอีกคนหนึ่ง เพิ่นก็ได้โชคอยู่เรื่อยๆครับ มื้อนี้เพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่ฟัง เพิ่นบอกว่า เพิ่นเว้าสู่แม่เพิ่นฟังแล้วล่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าอยากมาเว้าให้น้าหน่องฟัง ก็เลยได้มาเว้าสู่ฟังครับผม จั่งใดก็ลองฟังลองคิดพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เลขฝันน้องหล่าครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดี ฝันดีแฮง บัดนี้เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นปู่เฒ่าเพิ่นครับ เพิ่นเห็นปู่เฒ่าเพิ่น ก่อนสิฝัน โอ้ ก่อนเพิ่นสิเว้า บ่าวหน่องก็ถามว่า น้องหล่าได้บอกแม่ซื้อเลขไว้อยู่บ่ เพิ่นบอกว่ายัง ยังบ่ทันได้บอก แต่ว่าน้องหล่านั่น อันว่าถ้าให้ฝันซะก่อน น้องหล่าจั่งสิให้แม่เพิ่นซื้อ แต่ก็เว้าให้เพิ่นฟังแล้วล่ะ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิซื้อแล้วยัง เพิ่นว่านะ บัดนี้ในความฝันเพิ่นน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นบ้าน บ้านน้าเพิ่น บ้านน้าเพิ่นน่ะนะ เพิ่นฝันเห็นปู่เฒ่าอยู่หั่น ปู่เฒ่านี่คือเพิ่นเสียไปแล้ว ทางบ้านเพิ่น เพิ่นสิเอิ้นปู่เฒ่านะ อันมาหาเพิ่นว่า อันมาหาอยู่บ้านน้า เพิ่นบอกว่า อันคิดฮอดหลาน คิดฮอดหลานก็เลยมาเบิ่งมาแยงเพิ่นว่า เพิ่นว่าจั่งใดจั่งได้มาฝันเห็นปู่เฒ่า แต่ว่าบ้านที่เพิ่นฝันเห็นนั่น ผัดเป็นบ้านของน้าสาว เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เป็นบ้านของน้า เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็บอกว่า บัดนี้เพิ่นก็เลย แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เว้าอิหยังกับปู่เฒ่าดอก ปู่เฒ่ามาลูบหัวเพิ่น บอกว่า โอ้ย อีหล่า อันหลานปู่ อันคือสิอยู่ดีมีแฮงน้อ เพิ่นว่าจั่งซี้ บัดนี้น้องหล่าเพิ่นก็ว่า ก็อยู่ดีมีแฮงอยู่ปู่ บัดนี้เพิ่นก็เลยตบหัวหลานเพิ่น บัดนี้น้องหล่าก็เลยเข้าไปกอดหลา เอ้ย เข้าไปกอดปู่เฒ่าเพิ่น กอดไปนำก็ฮ้องไห้ไปนำ อันเพิ่นคิดฮอด เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พอบัดนี้เพิ่นก็เลยตื่น เพิ่นก็เช้ามา เพิ่นก็เลยไปบอกให้แม่เพิ่นฟัง บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า บ่แม่นปู่เฒ่าสิมาให้โชคบ่ เพิ่นว่านะ ก็บ่ฮู้แล้ว แต่ว่าก็ลองซื้อไว้เบิ่งติล่ะ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถามว่ามีเลขอิหยังแหน่ล่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เลขทะเบียนบ้านน้านั่น 295 อันนี้คือเลขทะเบียนบ้านเด้ เลขทะเบียนบ้าน 295 ปู่เฒ่าอายุ 96 ปี แล้วก็น้องหล่าอายุ 22 ปี นี่ครับ เพิ่นก็ฝันสั้นๆ ส่ำนี้ล่ะ บ่าวหน่องก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง เพื่อเฮามีโชคไปนำกันกับน้องหล่าเพิ่น บัดนี้ แต่ว่าก็ฝันจั่งใดดอก จั่งฝันไปเห็นปู่เฒ่าอยู่บ้านนา เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็ลองคิดพิจารณาเบิ่งครับเด้อ ฝันน้องหล่าครับ น้องหล่าก็คนฝันแม่นคนหนึ่งคือกัน เดี๋ยวเพิ่นสิบอกแม่เพิ่นไปซื้อเลขไว้อยู่ดอก ก็ลองเบิ่งเพิ่นว่า จั่งใดก็ลองคิดพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจล่ะครับ บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคน ก็อยากให้ทุกคนได้มีโชคครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน งวดนี้วันที่ 2 เฮามารับโชคไปนำกัน เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะไปขอโชคหลวงปู่สวง กระท่อมบ้านบ่าวหน่องเนาะ หลายคนถามมาว่ามื้อใดสิขอ เพราะว่าอยากได้เลข อยากเอาไปซื้อลอตเตอรี่ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิฟ้าวขอให้เนาะครับเนาะ บัดนี้มาย้ำเลขน้องหล่าอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็ต้องย้ำครับ เพราะว่าหลายคนนั่นบ่ค่อยได้ฟังดอก เชื่ออยู่ว่าจะมีบางคนละบ่ค่อยได้ฟัง ส่วนมากสิเลื่อนเอาตัวเลขเลย บัดนี้ก็มาถามทีหลังว่า ฝันอิหยังเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ น้องหล่าเพิ่นฝันเห็นปู่เฒ่าครับ เพิ่นนอน เพิ่นฝันเห็นอยู่บ้านน้าเพิ่น บ่แม่นฝันเห็น บ่แม่นอยู่บ้านเพิ่นเด้ เพิ่นฝันเห็นปู่เฒ่านั่นนั่งอยู่บ้านน้าเพิ่นนะครับเนาะ บ้านเลขที่น้าเพิ่น 295 295 อายุปู่เฒ่า 96 ปีนะครับเนาะ อายุน้องหล่า 22 ปี ลองเบิ่ง มักบ่มักก็พิจารณาเอาเนาะ บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคน กันเพื่อได้รับโชคไปนำกันดอก จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า เดี๋ยวบ่าวหน่องสิสรุปโค้งสุดท้ายให้ โค้งสุดท้ายของไผ ของบ่าวหน่องเอง เพราะว่าหลายคนบอกว่าบ่าวหน่องสรุปโค้งสุดท้ายของบ่าวหน่องให้แหน่เด้อ เลขสิเข้าหรือบ่เข้าก็บ่เป็นหยัง แค่ว่าเพิ่นอาจสิลืมเลข เพิ่นว่าซี้นะ เพิ่นอาจสิลืมเลข ไอ้เลขของบ่าวหน่องเองน่ะ เพิ่นอาจสิลืม แต่ว่าให้บ่าวหน่องเฮ็ดคลิปก่อนเลขสิออกให้แหน่ สรุป เพิ่นว่านะ สรุปตัวเลข เดี๋ยวบ่าวหน่องสิสรุปให้เด้อครับเด้อ คอยติดตาม จั่งใดก็งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางครับเนาะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับเด้อ ช่วงนี้อากาศร้อนก็ดูแลสุขภาพเจ้าของแหน่ <laughs> เจ้า บอกแต่ผู้อื่นเด้ บ่าวหน่อง เห็นผู้ใดบ่าวหน่องก็บอกว่าให้ดูแลสุขภาพเจ้าของแหน่ แต่ว่าโตเจ้าของเองนี่ ค่อนข้างจะอ่อนแอกันเลย เมื่อยครับ ร้อน เมื่อย บ่าวหน่องก็พยายามบ่ออกแดด บ่ออกไปไส ช่วงนี้สิบ่ออกไปไสเลย เพราะว่าอากาศร้อนแฮงครับ บ่สู้แดดครับ แต่กี้ว่าอันสู้แดดอยู่ เดี๋ยวนี้บ่สู้ครับ มันร้อนกว่าปกติ มันร้อนกว่าทุกปี ปกตินี่เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดหรือว่าวันใดที่ตอนแรกนี่บ่าวหน่องจะไปหาคลิปเลย แต่ว่าตอนนี้บ่ครับ คุยกันทางไลน์อย่างเดียวเลย หาฝันหาเลขทางไลน์อย่างเดียว จั่งใดก็อย่าว่ากันเนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กันคือเก่า บ่าวหน่องก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนคือเก่า งวดนี้วันที่ 2 เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเนาะครับเนาะ เลขบ่าวหน่องก็หามาให้ ช่วงนี้บ่าวหน่องบ่สู้อีหลีครับ แต่ก็หาให้คือเก่า จั่งใดก็คอยติดตาม งวดนี้วันที่ 2 ตัวเลขสิเป็นตัวใด บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ แล้วก็บ่มีผู้ใดจะอันนี้ได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่การคาดเดา แล้วก็อยู่ที่โชค แล้วก็อยู่ที่ดวงนะครับเนาะ จั่งใดก็มารับโชคไปนำกัน เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปหาตัวเลขก่อน สิไปพุ้นละ ค่ำๆ พุ้นละ ตอนนี้บ่ไหวครับ อากาศร้อนแฮงนะครับเนาะ จั่งใดก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำ ดูแลสุขภาพคนข้างกายเจ้าของนำเด้อครับเด้อ บ่แม่นว่าดูแลแต่เจ้าของเด้ แล้วก็บ่ดูแลคนข้างกาย ต้องดูแลคนข้างกายนำครับ คนที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่อยู่ข้างกายเฮานะครับเนาะ จั่งใดงวดนี้ มีเงินใช้บ่ขาดมือกันแน่นอนครับ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา ขอบุญบารมีหลวงปู่สวง ตาไข่ แม่ฮันนี่ หลวงปู่หมุน แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสถานที่ที่บ่าวหน่องไป ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลาน ให้มีกินมีใช้บ่ขาดมือ สาธุ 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 งวดนี้วันที่ 2 มารับโชคไปนำกัน ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 2 พฤษภา 67 สวัสดีครับ